จากวิกฤตโควิด-19 ทำให้ทุกธุรกิจได้รับผลกระทบ หนึ่งในนั้นก็คือวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานผักตกชวา อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายครับ
เมืองทองเขาก็บ่ได้ไปเจ้าบ่เดียวนะตั้งแต่เกิดโควิดนี่เนาะแล้วก็ ออเดอร์ที่ย้ายได้ป้าได้ก๋วยเตี๋ยวนั่นก็ บ่มีแล้วเจ้า
และประกอบกับรูปแบบกระเป๋าของทางกลุ่มที่ไม่มีความแตกต่าง ช่องทางการขายที่ไม่ทันสมัย ส่งผลทำให้ยอดขายลดลง และได้ไอเดียในการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่มีการนำผ้าปักลวดลายท้องถิ่น ของกลุ่มผ้าปักด้วยมือบ้านสันกอง ซึ่งกลุ่มผ้าปักด้วยมือก็ประสบปัญหาวิกฤตโควิด-19 เหมือนกัน มาผสมผสานกับกระเป๋าผักตกชวา
นอกจากนี้ทีมของเรายังได้สร้างบรรจุภัณฑ์ใหม่ ตราสินค้า และป้ายตราสินค้าที่ลิงก์มายังข้อมูลโบรชัวร์ออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลของกลุ่มจักสานผักตบชวาได้ตลอดเวลา และสามารถสั่งซื้อสินค้า ผ่านทาง Shopee และเพจ Facebook ที่เราได้สร้างขึ้นให้กับทางกลุ่ม ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาการตลาดของกลุ่มจักสานผักตบชวา ที่เมื่อก่อนจะขายกระเป๋าในงานแสดงสินค้าเท่านั้น โดยในเพจจะมีรูปสินค้า คลิปโปรโมทสินค้า และการทดลองขายสินค้าทาง Facebook Live จากการสร้างช่องทางการขายออนไลน์ทำให้วิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานผักตบชวา สามารถขยายตลาดส่งออกไปหลายประเทศ ได้แก่ ประเทศลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม ไต้หวัน ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา
ในระหว่างการทำงาน ทีมของเราได้สอนการทำบัญชีอย่างเป็นระบบทำให้ทางกลุ่มได้ทราบถึงข้อมูล รายได้ ต้นทุน กำไรอย่างชัดเจน จากกราฟจะเห็นได้ว่าทางกลุ่มมีรายได้และกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทำให้ทั้งสองกลุ่มมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งรูปแบบกระเป๋าใบเดิม สามารถสร้างรายได้เพียงกลุ่มจักสานผักตบชวา โดยกระเป๋ารูปแบบใหม่ สามารถกระจายรายได้ให้กับสมาชิก 2 กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ทั้งกลุ่มจักสานผักตบชวา 10 ราย กลุ่มผ้าปักด้วยมืออีก 40 ราย รวมทั้งหมด 50 ราย ทำให้คนในท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอขอบคุณธนาคารออมสิน โครงการ Aomsin Yuwaphat รักถิ่น ที่ทำให้เราได้มีโอกาสนำองค์ความรู้ที่ได้เรียนในชั้นเรียน ไปพัฒนาช่วยเหลือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
สานด้วยรัก
ปักด้วยใจ
ร่วมสร้างสรรค์พัฒนาให้เกิดรายได้แก่ชุมชน